ยไม่คิดเก
ช่วยพระคู่มั่น และจะได้เจอหน้าพระคู่มั่นของเจ้าที่จะช่วยเดินทางไป
รักในกล้าพระเจ้า
โอ้ เฮ้
นครบวรผู้นำแห่งล้านนา เมื่อทัพมา
พ่อมัน
ไปพระราชครู
มีราชครูอยู่
ข้าอุ่นใจแล้ว
อ้าวเฮ้
ไม่ต้องเจรจาให้มากความ โอ้ เฮ้
เฮ้ย
ข้ามาด้วยชอบ
เอามาเทพแล้วดักไว้ เฮ้ย อ้าวเฮ้
บัดนี้เรามีชัย เร่งเดินทางเข้าเมืองของมาพับ เพื่อจะได้ไปเจอหน้าพระคู่มั่นของน้องพี่
อย่ารอช้าเลยพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
ผู้นำเพลงรักนำไทย ท่านผู้ชมครับจากนี้พบกับนางเอกประจำทีมงานครับ น้องออยตรีชดา รับบทบาทเป็นองค์หญิงละอองทิพย์
ยอดพระป่าคืนนี้ท่านผู้ชมครับ ยอดเงินบริจาคคืนนี้ ได้ทั้งหมด 4,550 บาทขอกราบพระคุณเป็นอย่างสูงร่วมอนุโมทนาสาธุครับ
สดใส ไหล สา ดูเพชร น้ำ อุดม ต้องยิงไปยอม ทั้งสาม พี่น้อง เรามี ศักดิ์ศรี ที่รักษา ความสง่า สะพวน อยากอยู่ เสน่ห์ น้องดาว
เป็นเวลาเดียวกับที่สินธุผู้เป็นพระราชบิดา มาถึงพระตำหนักของละอองทิพย์ น้องออยรับรางวัลก่อนครับ
ด้วยบัดเวลานี้ ข่าวม้าเร็ว ได้แจ้งมาบอก ต่อเสด็จที่ว่าแผ่นดินลานาไทย ได้กรีธากองทัพ เข้าสู้กริราชศัตรูตีแตกจนพ่ายไปแล้ว
เป็นความจริงที่นั่นเหรอเพคะเจ้าพี่
ที่สำคัญ อมรเทพพระผู้มั่น
เพคะ
คือบุคคลสำคัญในการศึกครั้งนี้
จริงหรือเปล่า โธ่
ถวายพระโคมพระเจ้าค่ะพระผู้ยิ่งใหญ่แห่งโหมพักกล้าหม่อมฉัน เป็นพระเจ้าพี่ของอมรเทพวันนี้ได้รับชัยชนะจากข้าศึก พาตัวพระน้องอนุชาเดินทางมาหาพระคู่มั่นเพื่อที่จะรับตัวไปสู่เมืองลานนาไทยพระเจ้าค่ะ
ขอบพระทัยมาก ที่มีน้ำจิตที่กระจายในการช่วยเหลือยามศึกยามสงคราม
กล้าหม่อมฉันสกลวรตั้งใจมากๆพระเจ้าค่ะ
หากแม้ไม่ได้พวกท่านลานาไทยมาช่วยเอาไว้ พวกเราแผ่นดินทั้งหมดคงจะต้องสูญสิ้นพินาศแน่
ขอเดชะได้ทรงโปรด ด้วยภารกิจมากมายกล้าหม่อมฉันต้องเร่งเดินทางกลับก่อนขอสั่งลาน้องรักเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะพระเจ้าค่ะ
ตามสะดวกเลย
อมรเทพ
พระเจ้าค่ะเสด็จพี่
บัดเดี๋ยวนี้เราได้รับชัยชนะ น้องจะได้เจอหน้าพระคู่มั่น อีกไม่นานนี้งานแต่งงานอภิเษกสมรสจะเกิดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ พี่จะรีบเดินทางกลับไปรอที่ลานนาไทย เมื่อน้องเสร็จสิ้นภารกิจครั้งนี้แล้วพี่จะรอจัดพิธีให้อย่างสมพระเกียรติ
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
เสร็จสิ้นภารกิจแล้วกล้าหม่อมฉันทูลลาพระเจ้า
เชิญเสด็จเถิด
เดินทางปลอดภัยนะ
สง่างามเหลือเกิน
กราบพระบาทพระผู้ยิ่งใหญ่
ตามสบายเถิดองค์ราชบุตรอมรเทพ พระองค์คือว่าที่พระคู่มั่นและที่สำคัญมั่นหมายกันเอาไว้นานเนิ่นยังไม่เคยเลยสักครั้งหนึ่งที่จะได้เห็นอลองทิพย์ พระหัตถ์เบื้องขวา นี่คืออลองทิพย์ว่าที่พระคู่มั่นของพระองค์ทรงทอดพระเนตรเถิด
ฝากความรู้จักกันไว้นะเพคะ ลองทิพย์ลูก เราเป็นผู้หญิงนะลูก
สมแล้ว เป็นคู่ ที่อยู่เคียงข้าง เมื่อมองไม่ห่าง ตาคม หัวใจ พันผูกถูกใจ ผม ที่ท่า เหมาะสม ทุกส่วน รักนี้ไม่พอใจขออุทิศ รักโดยไม่คิด ทบทวน
สง่างามจริงๆนะ
พระเจ้าพี่เหมาะสมที่สุดกับการที่จะได้มาเป็นลูกเขยของเราเพคะ เมื่อได้ รู้จักแรกเจอ ก็ หลง รัก แปลกแปลง รับจับดวงใจ ใส่กุญแจ ฉันหล่อแท้ ครบถ้วนและดูงดงาม ด้วยความสง่า เพราะเขา มีค่า คู่ควร
เอาละในเมื่อทั้งสองพระองค์ได้ทำความรู้จักกันแล้ว เราก็ขอถามเลยว่าจะอีกนานเนิ่นเกินกำหนดไหมกว่าที่พระองค์นั้นจะพาอลองคิดไปเข้าพิธีสยุมพรให้สมศักดิ์ศรี
มาดแม้วันนี้ ข้าพเจ้าอมรเทพ จะพาคู่มั่นเดินทางกลับสู่พื้นแผ่นดินอีกไม่กี่เวลาดอกเราสองคนต้องได้อภิเษกสมรสเป็นแน่พระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ดีเลยไม่ได้ชักช้าเสียเวลาอลองคิดบุตรีของพ่อ
เพคะเสด็จพ่อ
ถึงเวลาแล้วที่เจ้าต้องจากแผ่นดินไปทำคุณเพื่อชาติบ้านเมืองเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างสองแผ่นดินนี้และทำให้ลานาไทยเป็นสุวรรณปัตตภีเดียวกันในภายภาคหน้า
หม่อมฉันยินดีพระ
พ่อก็ขออำนวยอวยชัยให้เจ้าทั้งสองมีความสุขในความรัก วันไหนถ้าไม่รักลูกเราแล้วก็ขอให้นำมาคืนแต่โดยดีเราขอฝากบุตรีของเราด้วย
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะลูกนะกลับมาหาแม่